สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือต้นโกโก้นะครับ ต้นโกโก้ตัวนี้ครับก็ให้ผลผลิตแล้ว อันนี้เป็นปีที่2นะครับ ก็จะเริ่มมี ลูก ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับ มันจะมี ลูกนะครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่ปัญหาที่ปลูกใน ทุ่งนานี้ครับ ก็คือ เวลาลูกมันก็ใกล้จะสุกแล้วก็ลูกแก่ตัวนี้ครับ ก็จะทำให้ไอ้เจ้าพวกเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นนะครับ มา ช่วยเก็บนะครับ ไม่ใช่คนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาจจะเป็นพวกกระด้งกระรอก มาเก็บแล้วก็ กัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการที่ให้มันต้องทำยังไงก็ได้ เพื่อที่จะไม่ให้มันกัดกินนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผลผลิตของเราก็สามารถจะเก็บเกี่ยวได้ อันนี้คือลูกนะครับ ลูกโกโก้ออกไปแล้วนะ ลูกโกโก้มีหลายๆรุ่นนะครับ ต้นนี้ นะครับ ทีนี้สำหรับบางคนที่กำลังจะคิดว่า ปลูกโกโก้ดีไหมนะครับ ถามว่าตอนนี้ราคาของโกโก้ก็อยู่ กิโลกรัมละ8 ถึง 10 บาทก็มีคนรับซื้อนะครับ ที่เป็นน้ำหนักสดเนาะ แต่ถ้าเป็นเมล็ดที่แห้งอะไรเสร็จสรรพนี่ราคาก็หลายบาทอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะปลูกก็ปลูกได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าปลูกแล้ว ทำการแปรรูปเองแล้วก็ทำเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์พวก เมล็ดโกโก้อบแห้งหรือว่าเมล็ดโกโก้เคลือบอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์เองก็ถือว่าทำได้นะครับ ดูนะครับโกโก้ ใบสวยงามนะครับ แต่มันจะรกๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ หลังจากน้ำท่วมเนาะ เดี๋ยวจะพาให้ท่านผู้ชมไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ น้ำจะแฉะหน่อย เนี่ยครับ ลูกโกโก้ ไม่ออกแล้วนะครับ การดูแลโกโก้ยากไหม ถ้าเทียบกับต้นทุเรียนนะครับ โกโก้ดูแลง่าย กว่าเยอะเลยนะครับ ระบบปุ๋ยระบบอะไรพวกนี้ ก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แค่ ป้องกัน ในส่วนของ เพลี้ยแป้งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเชื้อราพวกนี้ครับ พอต้นสูงแล้วก็ต้นใหญ่ประมาณนี้ก็ไม่ต้องดูแลเยอะแล้วนะครับ ใครที่จะปลูกโกโก้นะครับอนาคต ตลาดทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพก็มาแรงนะครับ คนต้องการที่จะกินอาหารเป็นลักษณะของออร์แกนิก นะครับเป็นลักษณะของอาหารที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการแปรรูปเยอะ นะโดยเฉพาะ เม็ดโกโก้ที่เราทำการคั่วแล้วก็กินแบบ สดๆไม่ต้องผสมน้ำตาลไม่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปเยอะ ตัวนี้ เป็นที่ต้องการของตลาดแถวยุโรปแล้วก็ของอเมริกานะครับ เนาะก็ถือว่าตลาดต่อไปน่าจะรุ่งนะครับ ใครสนใจสามารถที่จะปลูกได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ